สวัสดีครับผมมื้อนี้ วันที่สิบธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าฤกษ์งามยามดีครับทางร้านขวัญใจการเกษตรก็ได้มามอบรถแทรกเตอร์ยันม่าร์ รุ่น ym สาม ห้า หนึ่ง เอ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ให้กับคุณพ่อพันทิพย์อยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ แปด แปด ห้า สอง หรือจะเข้าไปเบิ่งรถชมรถอยู่สาขาใกล้บ้านลูกค้าก็ได้ครับ ทางร้านเรามีสาขาอยู่ที่หนองคายมีสองหม่องมีพลพิสัยบ้านผือ ที่ว่าใกล้หนองคายนะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่เราอยู่กุมภวาปีครับจังหวัดอุดร อ่า รถตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ดีไซน์ สุดล้ำครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์แบบบ่ต้องหยุดรถได้ครับ การใช้งานกับคล่องโตครับมีระบบ จี พี เอส ติดตามรถสามารถคำนวณพื้นที่การใช้งานการไถการ ออกนอกพื้นที่ ตัวนี้ก็รับรถอยู่ หนึ่งหมื่นบาทครับ มีอุปกรณ์ก็สามชิ้นมี ด้านหน้าผานโรตารี่ครับเดี๋ยวผมพาชมตัวรถไปนั่ครับ ตัวไม้ล่าสุดครับ มี รุ่นหาสิบเอ็ดแรงและ หาสิบเจ็ดแรงครับเป็น วาย เอ็ม ตัวใหม่ล่าสุด ลูกเล่นเยอะครับ ระบบเกียร์ก็ ชุดยอดสามารถ บ่ต้องหยุดรถ เปลี่ยนเกียร์ได้เลย รอครับรูปรอ รุ่นใหม่ตัวนี้ ทางร้านก็มีหลายโปรให้เลือกครับต้อนรับปีใหม่ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้าไปเบิ้งไปชมกันได้ครับ ตัวนี้ก็ มีผานหา ซี เอ็ม ที ครับ อ่าลอตเตอรี่ ของยันมาครับของ ซี เอ็ม ที
พอเจอยองใส่ไม้นะไว้นะ ผมว่าเห็นไหมถึงพอเราทีแรก เออมันจมให้มันติดน้ำก้อนมาสั่นผม
มื่อนี้ก็มาส่งรถ ให้ลูกค้า คุณพ่อพันทิพย์ เป็นลูกค้าเก่าของทางร้านครับ มีรถ ไว้เออรถ อี เอฟ สี่สิบเก้าแรงครับ เป็นลูกค้าเก่าทางขวัญใจ ขอขอบคุณคุณพ่อพันทิพย์ครับที่ไว้วางใจใส่ บริการกับทางร้าน ขอบคุณครับ